ตอนนี้เราก็จะไปไต่ทำการขึ้นเขานะคะทุกคน ข้างหน้า เราก็มาไกลนะคะมาถึงอินเตอร์ลาเกนนะคะ อินเตอร์ลาเกน ฮะ อิสเป็นกว่า ล่ะอุ้ยเราจะไป กินเดอร์สเต็กนะคะ เขาพูดภาษาเยอรมันนะคะทุกคนกินเดอร์สเต็ก เราก็เออ ก็ก็ก็เอออินกินเดอร์สเต็กก็จะมีรถไฟเล็กนะคะทุกคนพี่ณีก็จะจับกล้องช้าไปหน่อยนะรถไฟเล็กไต่ขึ้นไปนะคะทุกคน อันนี้รถไฟ ประจำทาง ไปเที่ยวกับพี่ณีให้จุเลยนะคะพี่ณีก็จะเก็บบรรยากาศ ตลอดทางนิดหน่อยนะคะ เราจะเลือกแต่ที่สวยๆ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ เล็กๆติดชายเขานะคะ สถานีรถไฟอะไรเอ่ย คีเชตบาเขาเขียนเป็นภาษาเยอรมันนะพี่ณีก็จะ เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะขับรถมา ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะเขาก็จะภาษาก็จะเปลี่ยนนะอันนี้ก็จะเป็นแถบเออสวิตเยอรมันนะคะเออก็เออเขาก็ ถ้าเราพูดถึงเรามาก็อินเตอร์ลาเกนนะคะทุกคน อินเตอร์ลาเกน <laughs> คนเวลาพูดเนี่ยนะเออเขาก็จะขำเราข้างๆนะอันนี้เราเขาเรียกฟุตติเกิลนะคะก็จะมีปราสาทอยู่ข้างหน้าเราเนาะ ปราสาทนะคะทุกคน ฟุตติเกิล <laughs> ภาษาฝรั่งเศสพี่ณีก็ไปไม่รอด ก็ยังมาภาษาเยอรมันนะคะ เราสวิตเซอร์แลนด์เนาะเออเรามาแถวนี้เราก็จะเขาพูดเยอรมันต่อไปก็จะมีการที่แบบว่า เออพูดอิตาลีเนาะอืมแล้วก็พูดฝรั่งเศสแล้วก็ เออเขาบอกว่ามีสี่ภาษาสี่ภาค พี่ก็ไม่รู้ว่าภาคอะไร อีกภาษาเนี่ยก็ยังไม่รู้เขาบอกเออภาษาสวิตเซสสวิต ที่นี่ก็ที่กันเดอร์สเต็กก็จะมีเออวัดไทยนะคะทุกคนวัดศรี วัดศรีนิคลิวัด <laughs> วัดไทยนะคะที่เขาเออ ที่เออสมเด็จย่าเนาะ มา เป็นประธานเนาะ พี่ณีก็จะพูดไม่เป็นนะคะทุกคน โอ้ยก็ขอโทษเราก็ดูวิวเนาะคนพากย์ก็จะพากย์ไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวเราก็จะผ่านสะพานนะคะ จะมีสะพานเออเออข้ามที่เขาเออจะใช้มากที่สุดนะคะสะพานข้ามก็ก็จะไปอิตาลีไปเอ่อวัลเล่ไปอะไรนะสะพานเนาะ
Il y a beaucoup d'eau, hein.
แถวสวิตเยอรมันนี่มันก็จะสวยนะคะทุกคน ภูเขาสวย ที่นี่อยู่โลซานมันก็จะมีทะเลสาบนะคะ แต่มันไม่มีภูเขา เราก็จะต้องมาไกลอย่างนี้นะคะทุกคน ที่นี่ก็ชอบโบสถ์นะคะ โบสถ์สวยมาก อันนี้เราก็มาถึงเออเบลเซ่ก็จะมีเอ่อแม่น้ำนะคะที่จะไป แต่เราเสียคนละแปดแฟรงค์นะคะทุกคน
Alors c'est là.
เบลเซ่นะคะเราก็จะเสีย โอ้ก็มีตกปลาด้วยอ่ะ เราก็มา เออมันจะมีที่ตกปลา มี เออเขาเรียก เออแม่น้ำสีครามสีฟ้านะคะทุกคน ก็เสียนะคะ ถ้าไปก็ เออเสียคนละแปดแฟรงค์นะ <laughs> พาเลบอกว่า ครั้งแรกนะที่เสียเข้าไปดู เออเขื่อนนะ มันก็จะเป็น เออ เอออุโมงค์ <laughs> โอ้ยอืมเกนเดสเต็ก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  <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเออสะพานข้ามนะ <laughs> สะพานลอย
Oeschinensee.
<laughs> แถวนี้ก็จะมีเออเออน้ำตกนะน้ำตกไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะทุกคน โอ้มันแสงแดดนะเยอะมาก เราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็จะมาหาที่จอดรถ ฮิฮิเราก็มาถึงที่จอดรถเนาะเราก็จะขึ้น เดินขึ้นนะคะ ไปดู เออเขื่อน <laughs> เราก็ไม่รู้นะ ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยนะคะทุกคน ก็คือ ที่จอดรถนะคะวันหนึ่ง ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะสิบเอ็ดแฟรงค์นะต่อหนึ่งวันเนาะที่จอดรถ ที่จอดรถ ที่จอดรถ บางทีก็ไม่ เออคนเยอะ แต่วันนี้ไม่เท่าไหร่พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน <laughs> ตามพี่ณีไปนะคะ ตามไปนะ